ปีกไก่ทอดล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเอามีดมาบั้งนะคะ บั้งเพื่อให้ไก่สุกทั่วถึงนะคะ บั้งจนหมดทุกชิ้นเลยนะคะ ไก่จะได้สุกทั่วถึงนะคะ ทำให้หมดทุกชิ้นเลยค่ะ บั้งเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็จะมาใส่เกลือหน่อยนึงนะคะ ใส่เกลือเสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ กะปริมาณให้พอเหมาะนะคะ เพราะว่าเกลือซอสหอยนางรมแล้วก็ซอสปรุงรสนะคะ มันจะมีความเค็มอยู่ในตัวของมันอยู่แล้ว ไม่ต้องใส่มากใส่ทีละหน่อยค่ะ แล้วก็ ผงรสดีนะคะ พริกไทยป่นนะคะ แล้วก็กระเทียมสับค่ะ จากนั้นนะคะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้เข้าไปในเนื้อไก่นะคะ นะคะ แล้วก็ประมาณ 10 นาทีค่ะ ทอดไก่นะคะ โดยการเอาแป้งทอดกรอบยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เทลงไปนะคะ ผสมกับน้ำนะคะ กะพอประมาณนะคะ ถ้าทอดมากก็ใส่มาก ถ้าทอดน้อยก็กะพอที่จะทอดทานนะคะ เพราะเราทำกินเองนะคะ แล้วก็เทน้ำสะอาดลงไปนะคะ เดี๋ยวคนแป้ง กับน้ำให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้ามันเหนียวเกินไปเราก็เติมน้ำได้ค่ะ ให้แป้งละลายนะคะ ละลายเข้ากัน คนให้เข้ากันนะคะ จะขออนุญาตใช้มือนะคะ ในการเอาไก่ชุบแป้งทอดนะคะ เพราะว่าใส่ถุงมือไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เนาะ นั้นแล้วก็ความสะอาดมือเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ เอาไก่ลงไปชุบแป้งที่เราคนเมื่อกี้นะคะ จากนั้นนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ ไฟไม่ต้องแรงมากค่ะ ขนาดกลางๆนะคะ เดี๋ยวไก่จะไหม้ก่อนนะคะ
อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งในช่องนี้ด้วย